ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร มีวิสัยทัศน์เป็นหมัดเด็ดคือพัฒนาชนบท ให้มั่นคง ด้วยการจัดการทันสมัย ให้บริการครบวงจรอย่างซื่อตรงเพื่อชาวเกษตรอยู่ยั่งยืนยงอยู่อย่างมีคุณภาพอย่างยั่งยืน ห้าสิบกว่าปีธกสก่อตั้งและก้าวต่อยังมีเป้าหมายแก้ปัญหาความยากจนให้คนไทยให้คนส่วนใหญ่คือเกษตรกรแผนปฏิรูปภาคเกษตร สี่จุดศูนย์ เป็นไปตามขั้นตอนปรับเปลี่ยนพัฒนาเกษตรกรสู่อนาคตที่สดใสไปทั่วแดนแผนปรับคือปรับใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีก้าวล้ำเช่นใช้โดรนเพื่อการเกษตรแผนเปลี่ยนคือเปลี่ยนผลิตสินค้าให้ตรงสภาพพื้นที่และความต้องการของท้องตลาดเอฟอร์มาร์ทก็คือแพลตฟอร์มที่จะมาช่วยทำการค้าแบบออนไลน์แผนพัฒนาคือพัฒนากลไกในระบบสหกรณ์เป็นหัวขบวนอย่างยั่งยืน แผนปรับคือปรับใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีก้าวล้ำเช่นใช้โดรนเพื่อการเกษตรแผนเปลี่ยนคือเปลี่ยนผลิตสินค้าให้ตรงสภาพพื้นที่และความต้องการของท้องตลาดเอฟอร์มาร์ทก็คือแพลตฟอร์มที่จะมาช่วยทำการค้าแบบออนไลน์แผนพัฒนาคือพัฒนากลไกในระบบสหกรณ์เป็นหัวขบวนอย่างยั่งยืน เเกษตรกรอยู่อย่างยั่งยืนความจริงนี้จะเกิดขึ้นด้วยพวกเราธกส.